ผักที่จริงๆจะตัดไว้อะ
ผักบุ้งปลอดสารพิษอยู่สิวะ อะหลือลือตืออะหนึ่งบ้องตือมันบังตุ้มตุย บ่ได้เด้ บ่ได้เด้เป็นของกิน กินไข่หน่อยเข้าไป จนท้องใหญ่ มันมากินไก่หน่อย ที่เพิ่นได้บอกกูว่าฟังบ่
มันเป็นลาย เป็นลายหินอ่อนนะ
อันนั้นจักบาท
700 แต่ว่าอยู่ในขายอยู่ในห้างเป็นพัน
มี ผอ. ละติ
ก็รักษาการเด้อ
ผู้หญิงผู้ชาย
คือมียำอยู่มืออะ
เอาไว้แม่ ยำแต่เมื่อวาน สวัสดีสองคนดูค่ะ ไลฟ์ใหม่เพราะว่ามันครบชั่วโมง
ผักบุ้งของยูจิอร่อยมากเลย
สองคนดูมีใครบ้างคะกดติดตามให้หน่อยนะ คอมเมนต์มา เป็นเพื่อนหน่อยกำลังกิน ต้มมาม่า เพราะมันมีแต่มาม่า
ผักด้วย
น้องบอกว่ามันเป็นสุกี้
ผักบุ้งมีจริงด้วย มาม่าอืด มาม่าอืดเกินไป
Hello good luck Hi สวัสดี12คนดูค่ะ12คนดู เอฟสวัสดี12คนดูหน่อย
ปาร์ตี้ปีใหม่ของเรา ตอนนี้อ้วนด้วย นะรอก่อน ก็ตกอ้วนอยู่แล้วนี่
ตั้งตรงไหนถึงจะเห็นสองคน ตั้งให้หน่อย
เอาคนน้ำสิ
เธอก็มานั่งใกล้ๆฉัน ตักแล้วก็มานั่งตรงนี้
เดิน ใช่ไหมคือ
อืม มีอ้วนก่อนละ
พี่เพชรทำไมไม่กิน
มันมากเอือ เปลี่ยนนะอือใส่ท้อง
อร่อยค่ะ อร่อย